สวัสดีครับ Torpenguin นะครับ วันนี้ผมไม่ได้มีความรู้มาแชร์กับทุกคนครับ แต่ว่าผมอยากจะชวนทุกคนมางานที่คุณจะเสียเวลา สอง วัน แต่อาจจะประหยัดชีวิตคุณไปถึง สอง ปีเลยนะ มันเป็นงานใหญ่ที่สุดปลายปีที่ช่อง Torpenguin ของเราพยายามจะทำขึ้นมา หลายคนคงรู้แหละว่าเราพยายามทำมีเดียให้ความรู้ธุรกิจร้านอาหาร แล้วก็ธุรกิจอื่นๆ ผมว่ามันถึงเวลาละที่เราจะมาจัดงานใหญ่ปลายปี แล้วก็อยากจะชวนทุกคนที่เป็นแฟนเพจเป็น เอฟ ซี เป็นเจ้าของธุรกิจในออนไลน์มาเจอกันตัวเป็นๆ แต่เราไม่ได้ให้ทุกคนมาเจอกันเฉยๆครับ เราอยากให้ทุกคนมาอัปเดตความรู้เพื่อเราจะไปต่อในปีหน้ากัน งานนี้เราลงทุนหลัก สิบ ล้านบาทนะครับ ไม่ต้องพูดถึงการคืนทุน เราไม่คืนทุนเลย งานที่ผมกำลังจะจัดขึ้นน่ะ หลายคนที่ติดตามก็คงได้ยินข่าวกันมาบ้างแล้ว เราจัดงานที่ชื่อว่า Restech ครับ Restaurant Technology สองพันยี่สิบสาม มันคือคำที่รวมกันระหว่างคำว่า Restaurant กับคำว่าเทคโนโลยีมารวมกัน ทำไมผมถึงเอาสองเรื่องที่ดูไม่ได้เกี่ยวข้องกันมารวมกัน ธุรกิจอื่นเขาใช้เทคโนโลยีไปหมดแล้ว เอ ไอ ChatGPT Chatbot Midjourney แต่ธุรกิจ SME โดยเฉพาะร้านอาหารน่ะเรายังขายของหน้าร้านอยู่เลยอย่างมากเราก็เอาตัวเองไปอยู่ใน Delivery เท่านั้น ถามว่าเพียงพอไหม มันก็คงเพียงพอที่ทำให้เราพอเอาตัวรอดในปีนี้ไปได้ แต่เรามั่นใจได้ยังไงว่าปีหน้าเราจะรอด ต้นทุนธุรกิจก็สูงมากยิ่งขึ้น ค่าแรงของธุรกิจก็เพิ่มมากยิ่งขึ้น การแข่งขันก็เพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่เทคโนโลยีมันมีราคาถูกลง แต่เจ้าของร้านอาหารกลับไม่ค่อยใช้มัน เราพยายามบอกทุกคนว่าใช้เทคโนโลยีเถอะ มันมีเทคโนโลยีหลายอย่างเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นระบบ พี โอ เอส การเงิน การจัดการ เรื่องบัญชี ระบบ อี อาร์ พี ในการจัดการสต็อก ระบบ ซี ซี ที วี Self Ordering Kitchen เอ อาร์ เมนู วี อาร์ เมนู Chatbot โอ้มันมีเทคโนโลยีหลากหลายไปหมดเลย แต่สุดท้ายคนส่วนใหญ่ก็บอกผมคำเดียวว่าสนใจนะ ดีนะ แต่ไม่มีเวลา ผมอยากขอเวลาของทุกคนที่อยู่ในช่อง Torpenguin แล้วดูคลิปนี้อยู่ ผมจะขอเวลาของทุกคนแค่ สอง วัน ผมจะเอาความรู้ทั้งหมดที่ผมมี ผมจะเอา connection เอา speaker ทั้งหมดที่เรารู้จัก เราจะเอา solution ดีๆ ทั้งหมดที่เราพอจะหาได้ มาทุ่มอยู่ในงาน สอง วันนี้เพื่อทำให้ทุกคนได้มาอัปเกรดตัวเอง อัปเกรดความรู้ และจะทำให้ทุกคนรู้ว่าปีหน้าหรืออีก สอง ปีหลังจากนี้เราจะไปต่อยังไงในธุรกิจ และเรามั่นใจว่าคุณจะได้อะไรกลับไป ไม่มากก็โคตรเยอะ มันไม่ได้อะไรกลับไปน้อยๆ แน่นอนแหละ เพราะว่านี่คืองานที่จัดโดย SME เพื่อ SME จริงๆ เราไม่ใช่ Organizer เราไม่ใช่คนจัดงานมืออาชีพ เราเป็นมีเดียเล็กๆ ที่เราอยากจะสร้างแรงกระเพื่อมใหญ่ๆ ระดับประเทศ ในงานสิ่งที่เราจะมีคืออะไร เราจะรวม solution ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีทั้งหมดที่เราจะพอนึกออกมาอยู่ในงานพื้นที่ ห้าพัน ตารางเมตร ในงานคุณจะเห็นตั้งแต่ solution ของ Title Sponsor ของเรา อย่างเช่น เบทาโก เบทาโกจะไม่ได้เอาหมูไก่ไข่มาออกนะ แต่เบทาโกจะมาเล่าให้ฟังว่า solution ของธุรกิจเขามียังไง นอกจากนั้นเรายังมี solution ทางด้านเทคโนโลยีมากมายเต็มไปหมด เทคโนโลยีที่เราจะเอามาเป็นอะไรบ้าง เรา จะเห็นหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหาร และหุ่นยนต์ทำอาหาร หลายคนที่ไม่รู้ว่าหุ่นยนต์มาทำอาหารได้ยังไง เราจะมาเจอในงานกัน เราจะเห็นระบบออนไลน์ self ordering ที่เราเริ่มเห็นเป็นเรื่องปกติแล้วว่าเดี๋ยวนี้ลูกค้าสามารถสั่งเมนูผ่านมือถือลูกค้าได้เลย เราจะมีประสบการณ์มาใช้กัน เราจะได้เห็นโมเดล Cloud Kitchen ว่าโมเดล Cloud Kitchen มันจะเป็นยังไง เราจะเห็นตู้ vending machine ที่ขายอาหารอีกหน่อยไม่แน่นะ เราอาจจะเปิดร้านแล้วอยู่ในตู้ vending machine ก็ได้ เราจะเห็น contactless payment เราจะเห็นการจ่ายเงินที่จ่ายด้วย digital payment เราจะเห็น เอ ไอ chatbot เครื่องมือ MarTech ในการทำการตลาด Automate Marketing อีกหน่อยเรายิง ad อัตโนมัติ ใช้บอทยิง ad ไม่ต้องใช้คนยิง ad อีกต่อไป เราจะเห็นเครื่องมืออุปกรณ์อะไรทั้งหลายมากมายเต็มไปหมด แต่มันไม่ได้เป็นแค่งาน Expo ที่มาออกบูธอย่างเดียว เนื่องจากเราเป็นเพจที่ทำคอนเทนต์ให้ความรู้เป็นหลัก ผมเลยเชื่อว่าการที่เราเห็นแต่อุปกรณ์หรือเครื่องมือ แต่เราไม่เข้าใจว่าเราจะเอาเครื่องมือนั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับธุรกิจยังไง ก็คงไม่มีประโยชน์ เราเลยจะมีสัมมนา สัมมนาของเรามีมากกว่า สี่สิบ หัวข้อนะครับ สอง วัน สี่สิบ หัวข้อ คือวันละประมาณ ยี่สิบ หัวข้อ ถ้าเราไม่ได้คิดจะมาเดินบูธเลยนะ แค่มาฟังสัมมนาก็โคตรคุ้มแล้วอะถ้าเรามาดูในตัวของ speaker ผมเชื่อว่าเป็นไอดอลของร้านอาหารทั่วประเทศ พี่ปาไอเบอรี่ พี่ปาไอเบอรี่จะขึ้นเวทีมาพร้อมกับพี่ป้อมากุโระซูชิสองแบรนด์นี้คือ สอง แบรนด์ที่โตจากการเป็น SME แต่ปัจจุบันยอดขายเขาทะลุหลักพันล้านบาทไปเรียบร้อยแล้ว เราจะมาคุยกับเขากันว่าสร้างแบรนด์เล็กๆยังไง ให้สร้างยอดขายหลักพันล้านบาทได้ นี่คือ session ที่เขาไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน พี่แต่ง After Yum พี่แต่งจะมาเล่าให้ฟังเลยว่า วิธีคิดธุรกิจเขาเป็นยังไงไอการที่เขาไลฟ์เต้นนู่นเต้นนี่จะบอกว่าทุกอย่างมีกลยุทธ์และเขาไม่เคยพูดที่ไหนเลย เราจะมาเจอกับวินข้าวโซอิร้านอาหารขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เกิดมาตอนโควิด แต่ปัจจุบันสร้างยอดขายหลักเป็น สิบ ล้านบาทต่อเดือน และคนต่อคิวรอ เราจะมาดูกันว่าเขาทำยังไงที่โต๊ะโต๊ะหนึ่งสามารถสร้าง turn เป็น สิบ สิบ turn ต่อวันสร้างรายได้เยอะมากจากการมีโต๊ะที่ไม่เยอะ ใครที่อยากจะขยายแฟรนไชส์และไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะทำธุรกิจของเราให้กลายเป็นแฟรนไชส์ยังไง ผมเชิญแบรนด์ที่ชื่อว่าโอซาวาราเมงพี่นาย พี่นายคือคนที่โตแบบเงียบๆแต่ปัจจุบันแฟรนไชส์ราเมงของเขามีเป็นร้อยสาขาทั่วปั๊มน้ำมันในประเทศไทยและทั่วประเทศเลย ที่สำคัญคือคืนทุนเร็วด้วย เราจะมาบอกให้ฟังกันว่า แล้วเขาวางระบบยังไง นอกจากนั้นใครที่เป็นเจ้าของร้านอาหารและอยากกลายมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรืออยากจะโตใน TikTok เราเชิญใคร เราเชิญคุณอาร์มจากกูซันเดย์เราคงไม่ต้องพูดเยอะละกูซันเดย์แบรนด์ที่เขย่าลาเต้อะนอกจากนั้นมีอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมชอบเป็นการส่วนตัว บี แอล เค Boba นี่คือผู้ประกอบการต่างจังหวัดนะครับ แต่เขาสร้าง media ที่มันดูสนุกและกลับกลายว่าเป็นคนตามเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วธุรกิจเขาก็เติบโต เราไม่ได้พาไปเจอแต่แบรนด์เล็กอย่างเดียว เราให้พาไปเรียนรู้จากแบรนด์ระดับประเทศและระดับโลกอย่าง The Coffee Club แล้วก็ Burger King เราชวนผู้บริหารแบรนด์มานั่งคุยกันเลยว่า แล้วธุรกิจเราจะใช้เครื่องมือพวก ซี อาร์ เอ็ม Loyalty Program ยังไง ที่ทำให้เราสามารถเก็บ Data ลูกค้าได้ และเพิ่มยอดขายจากการที่ลูกค้ามาทานบ่อยมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจาก chain ร้านอาหาร เรามีผู้ประกอบการเรียกว่าอะไรตัวแทนประเทศไทยในการขยายแบรนด์ไประดับโลก พี่ไทม์จะบินกลับมาจากยุโรป แล้วมาบอกให้เราฟังกันว่า เบื้องหลังวิธีคิดในการทำร้านผัดไทยให้กลายเป็นแบรนด์ฟาสต์ฟู้ดและขยายเป็น สิบ สาขาในยุโรป เขาทำยังไง เขาวางระบบยังไง เขาใช้เทคโนโลยียังไง นี่คือ part เฉพาะในฝั่งผู้ประกอบการเท่านั้น คือ Restaurant ข้ามมาดูในมุมเทคโนโลยี เราจะพาไปคุยกับคนแรกคือพี่บอลนายกสมาคม MarTech ของประเทศไทย เขาจะเล่าให้ฟังว่าเทคโนโลยีร้านอาหารในปัจจุบันมีอะไรบ้างที่เจ้าของธุรกิจ SME สามารถมาใช้ได้ เสร็จแล้วเราจะพาไปคุยกับบริษัท เรียกว่า Social Listening หรือ Social Monitoring Mandala Mandala จะมาเล่าให้เราฟังว่า เฮ้ย SME สามารถสืบข้อมูลคู่แข่งผ่านออนไลน์ได้ยังไงบ้าง เราสามารถได้ยินเสียงลูกค้าที่เขาไม่เคยบอกเราอะเราจะได้ยินเสียงในออนไลน์ยังไง ที่เราจะรู้ก่อนคนอื่น อันนี้คือโปรแกรม Social Listening เรามีโอ๊ตจาก Amity โอ๊ตเป็นผู้พัฒนาแชทบอทแต่แชทบอทของเขาอัจฉริยะถึงขนาดที่ว่าแชทบอทโต้ตอบด้วยเสียงได้เหมือนพี่ยกหูคุยโทรศัพท์อะและคนที่อยู่ปลายสายไม่ใช่ call center แต่คือแชทบอทอันเนี้ยเราจะมีโอกาสได้มาฟังจริง ๆ ว่าแชทบอทที่เป็นคนโต้ตอบกับเรายังไง นอกจากนั้นเราชวนผู้ประกอบการ SME มาพูดถึงการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอย่างเรือนเพชรสุกี้ เรือนเพชรสุกี้คนอาจจะนึกถึงแบบสุกี้ยุคเก่า แต่เชื่อไหมว่า Gen สาม ของเรือนเพชรสุกี้พัฒนาแชทบอทของตัวเองขึ้นมา และสร้าง Customer Journey จนสร้างยอดขายหลักเป็นล้านบาทผ่านแชทบอทโดยที่เราไม่เคยรู้เลยว่าเขาพัฒนาของเขาเอง เขาเขียน flow ของเขาเองผ่านโปรแกรมสำเร็จรูป รวมไปถึง Top Bit ครับ Top Bit ครับเกี่ยวอะไรกับธุรกิจร้านอาหาร Top Bit ครับก็จะมาคุยกันว่าเฮ้ยเทคโนโลยีปัจจุบันสำหรับธุรกิจ SME หรือ Ecosystem Supply Chain เนี่ยเราจะพัฒนาเรียนรู้เครื่องมือเทคโนโลยียังไง เพื่อจะยกระดับธุรกิจ SME ให้เติบโตมากยิ่งขึ้น นี่คือ part restaurant part เทคโนโลยี มันมี part เรื่องการตลาด มันมี part เรื่อง branding ด้วย พี่แทนจะขึ้นเวทีกับผม เราจะมาถอดสูตรกันว่าร้านอาหารที่ดังและคนต่อคิวอะวิธีคิดเขาเป็นแบบไหน เราจะถอดเป็นสูตรสำเร็จเพื่อให้ทุกคนเอาไปทำตามได้ รวมไปถึงเราจะมาพูดคุยเรื่องการทำ TikTok ด้วย เราเชิญเรียกว่าเทพ TikTok อย่างพ่อมู TikTok คนตามล้านกว่ามา crack ให้เราดูว่าร้านอาหารจะทำ TikTok จะทำได้ยังไงบ้าง นี่คือส่วนหนึ่งจากประมาณ สี่สิบ speaker ที่เราคัดสรรเราตั้งใจเลือกด้วยตัวผมเองมาให้ทุกคนได้ฟังกัน และทั้งหมดคือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ มาฟรีเลย ยังไม่หมดแค่นั้น นอกเหนือจากบูธนอกเหนือจาก speaker สี่สิบ session ผมลงทุนหลักล้านบาท สร้างร้านอาหารจำลองขึ้นมา ขนาด แปดสิบ ตารางเมตร จบ สอง วันผมทุบทิ้งทันทีครับ เราจะทำให้ทุกคนเห็นว่าร้านอาหารในอนาคตมันเป็นยังไง ทุกคนจะได้มีประสบการณ์ตั้งแต่หน้าร้านในร้านแล้วก็หลังร้าน เราพยายามจะรวบรวมเทคโนโลยีทั้งหมดที่เราพอจะหาได้จับยำมารวมกันในร้านอาหารร้านหนึ่ง เพื่อทำให้ทุกคนได้เห็นโอกาสความเป็นไปได้ของการประยุกต์ร้านอาหารให้กลายเป็นร้านอาหารแห่งอนาคตหรือว่า Future Restaurant ก็อันนี้แหละคือทั้งหมดที่เราพยายามจะทำเพื่อทุกคนในวงการร้านอาหาร เพราะเราเชื่อว่าการที่เราจะเปลี่ยนแปลงสังคมได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การออกมาให้ความรู้เพียงอย่างเดียว แต่เราต้องทำให้มันเกิดการเรียนรู้ไปด้วยกัน จะดีกว่าไหมถ้าเราไม่ต้องเรียนรู้ในรูปแบบของออนไลน์อย่างเดียว เราสามารถมาเห็นในรูปแบบของออฟไลน์ เรามาเจอกัน เรามาทำความรู้จักกัน เรามาพัฒนาตัวเองไปด้วยกัน แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ลงทะเบียนล่วงหน้า ซึ่งเดี๋ยวผมมันจะแปะลิงก์ด้านล่างไว้นะครับ เราเข้าไปหน้างาน ผมจะส่งลิงก์กลับมา แล้วเราจะสามารถดูทั้ง สี่สิบ section ย้อนหลังได้เลยฟรี หนึ่ง เดือน แต่ถ้าพี่ลงทะเบียนแล้วไม่มา พี่จะไม่ได้รับลิงก์นั้น ฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามทำเพื่อให้ทุกคนก้าวขาออกจากบ้านมาที่งาน เชื่อเถอะรถอาจจะติดอาจจะเสียเวลาชีวิตพี่หน่อย แต่ สอง วันที่พี่เสียไป ผมการันตีว่าพี่จะรู้สึกคุ้มค่า และมันอาจจะทำให้พี่ประหยัดเวลาชีวิตพี่ไป สอง ปีเลยก็ได้ ที่พูดมาทั้งหมดครับ ก็อยากจะบอกแค่ว่าทีมงาน Torpenguin ตั้งใจจริง ๆ เราไม่ได้มีแค่ผมคนเดียว ผมมีทีมงานอีกหลายสิบชีวิตที่มีจุดประสงค์หรือจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือการเปลี่ยนแปลงสังคมไทยให้ดีมากยิ่งขึ้น แต่เราไม่ได้เอาแต่พูดเราพยายามจะลงมือทำจริง ๆ งานนี้เราลงทุนหลัก สิบ ล้านบาทนะครับไม่ต้องพูดถึงการคืนทุนเราไม่คืนทุนเลย แต่เราจะดีใจมากถ้ากำไรที่เราได้มันไม่ใช่เป็นจำนวนเงิน แต่กำไรที่เราได้คือกำไรที่คนในสังคม คนในธุรกิจร้านอาหารได้มีโอกาสเรียนรู้และเติบโตและเอาความรู้ไปใช้ในการทำธุรกิจ เพราะผมเชื่อว่าความรู้ที่ดีไม่ใช่ความรู้ที่เรามี ความรู้ที่ดีคือความรู้ที่เรามี แล้วเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับธุรกิจทำให้ครอบครัวเราแข็งแรงทำให้ทีมงานเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดเรามีความรู้ที่มากพอ เราก็อย่าลืมแบ่งปันกับสังคมกลับไปด้วย นี่คือความตั้งใจของต่อเพนกวินก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาวันที่ แปดถึงเก้า ธันวาคมนี้ที่ Impact Hall หก เมืองทองธานี งานเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น แล้วก็ในวันนั้นวันที่ เก้า เราจะมีการรวมกลุ่มผู้ประกอบการร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ชื่อกลุ่มว่าลงแขก ใครที่เคยดูคลิปต่อเพนกวินหรือดูช่องต่อเพนกวินก็จะเห็นว่าเรามี meeting เจ้าของร้านอาหารตลอดเวลา ฉะนั้นอยากให้ทุกคนมาเจอกัน เรามารวมพลังทำให้คนทั้งประเทศเห็นกันว่า SME ไทยไม่ได้แข่งขันกันอีกต่อไป แต่ SME ในประเทศไทยเราจับมือช่วยเหลือกันและเติบโตไปด้วยกัน มาเจอกันครับ